พบกับรายการสดหมดเปลือก
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
พบกับรายการสดหมดเปลือกนะคะแหมวันนี้เห็นมากันคึกคักเลยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กับทีมนักแสดงเรื่องแช่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เย้
มากันครบ
เย่ เย่ครับ
อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรา
ครับ
เริ่มถามกับทางคุณจอยก่อนเลยดีกว่านะคะว่าที่มาที่ไปของหนังแช่งอะค่ะเพราะอะไรยังไงถึงอยากจะสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเอ่ย
ครับ
จริงๆแล้วในเรื่องแช่งเนี่ยก็ทาง production เลยนะคะแล้วก็ผู้เขียนบทรวมทั้งผู้กำกับค่ะได้มีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างนานมากเลยกว่าจะตกลงใจที่จะเขียนบทแล้วก็มีการปรับแก้หลายครั้งมากนะคะจนมาคือจริงๆแล้ว content จริงๆที่อยากจะนำเสนอให้กับ เหมือนสื่อสารออกมาเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำพูดมากกว่าว่าปัจจุบันนี้ในการที่เราจะพูดอะไรออกไปถ้าเกิดไม่ได้คิดก่อนเนี่ยบางครั้งมันอาจจะทำให้เกิดหายนะได้ ซึ่งในปัจจุบันอาจจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของการพิมพ์มากกว่าในตอนนี้นะคะถ้าเป็นในเรื่องของโซเชียลเพราะฉะนั้นค่ะเรื่องราวมันก็อาจจะทำให้ถ้าเกิดพิมพ์ไปโดยไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองก่อนฟังความข้างเดียวมันก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆที่อาจจะไม่ดีได้
นี่ก็คือจุดกำเนิดของเรื่องแช่งแต่ว่าในเรื่องแช่งมีถึง3ตอนเลยทีเดียวนะคะอยากให้แบบแต่ละคนช่วยแนะนำแต่ละตอนนิดนึง
เราขอปรบมือครับปรบมือให้ครับ
ตรงนี้เลยครับ คนที่มาสายมักจะต้องเด่นสุดครับเชิญครับ นะฮะ
เวลาอยู่ทันเวลาอยู่
เวลาอยู่อ่ะแนะนำทีละคนก่อนเลยอ่ะอย่างนั้นผมขออนุญาตก่อนแล้วกันนะครับผมชินชินวุฒินะครับผมเล่นเป็นเฟรดดี้ในเรื่องในตอน Tattoo นะครับผมในเรื่องแช่งครับ
สวัสดีครับผมเชนอัธรุตครับก็รับบทเป็นอเมงครับในตอนคำแช่งครับ
ครับผมเดวิดอัศวนนท์นะครับผมรับบทเป็นบาทหลวงนะครับในตอนที่เรียกว่าวิปลาสครับไม่ใช่วิปลาสครับวิปลาส
ประหลาดกับอันนี้เขามีอันนี้
อ๋อเขามีอยู่แล้วเขาพิเศษกว่าเราเขาพิเศษกว่าเราเขามีแบบว่ามีเขาไมรอยนะครับไม่ใช่ไมลอยนี่ไมลอยอันนั้น wireless โอเค
ครับพี่
นอนน้อยครับขออภัยครับนอนน้อยครับโอเคมา
แต่นอนนะ
ค่ะกวางวันปิยะค่ะก็รับบทเป็นเฟิร์นค่ะมีอีกชื่อคือลันตาในตอน Tattoo ค่ะ
ค่ะแล้วก็จอยนุชพัฒน์นะคะรับบทเป็นจีจี้ค่ะในคำแช่งค่ะ
มอไซค์นะครับ
อยากให้พอเล่าแบบเรื่องย่อๆของแต่ละตอนแบบเรียกน้ำย่อยแบบเป็นน้ำจิ้มให้นิดนึงได้ไหมคะว่าแบบแต่ละตอนอย่างมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเรื่องราว
ย่อๆโอเค ง่ายๆเลยนะครับ ในตอนของวิปลาสเนี่ยนะครับผมเป็นบาทหลวงนะครับที่พระนครส่งมามันเป็นละครที่มันไม่ใช่ละครมันเป็นช่วงของหนังที่ย้อนยุคมันจะมีด้วยกันทั้งหมด3ตอนใช่ไหมฮะในช่วงที่เป็นของวิปลาสเนี่ยมันจะย้อนยุคนะฮะประมาณปลายรัชกาลที่5เริ่มต้นของรัชกาลที่6นะครับก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านหนึ่งที่เหมือนกับว่าคนทั้งหมู่บ้านได้ถูกคำสาปผมก็เลยเนี่ยเป็นบาทหลวงช่วงที่มีการแพร่ศาสนานะครับศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นบาทหลวงถูกส่งมาจากพระนครนะครับที่มาดูมาสืบสวนว่าในหมู่บ้านนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมคนถึงได้มีอะไรตะปุ่มตะป่ำมีความอัปยศอัปลักษณ์อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะจนกระทั่งเขาชี้แนะไปว่ามันมีสถานที่แห่งหนึ่งนะที่ต้องไปตรวจดูนะว่าที่นั่นเนี่ยมันคือที่เกิดเหตุแล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะเชื่อมโยงกับคนในหมู่บ้านยังไงทำไมคนในหมู่บ้านถึงได้ถูกสาปครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นการพูดเร็วที่สุดที่เดวิดพูดมานะครับซึ่งเยี่ยมมากครับผม
เหมือนเป็นการแรปเลยอะ
เราไม่อยากเสียเวลาเราไม่อยากเสียเวลา
คือแบบว่ากั้นหายใจแทน
ตอนที่2ครับ Tattoo ก็คือที่ผมเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะก็คือผมกับกวางเนี่ยก็จริงๆมันเป็นเรื่องที่จะร่วมสมัยขึ้นมาหน่อยครับก็จะเป็นอยู่ในยุคนี้ครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจริงๆแล้วความรักวัยรุ่นแล้วก็การ สาปแช่งที่มาจากความหึงหวงครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงหรือว่าใกล้กับชีวิตหลายๆคนนะครับเพราะว่าความหึงหวงมักจะพามาสู่หายนะแต่แค่อันนี้ก็จะมีเป็นการสาปแช่งการสาปขึ้นมาให้มันเกิดเรื่องนะครับผมถูกต้องครับนะโอ้โหนมหรือนั่นเรา ครับผม
อันนี้ทำอะไรครับอันนี้
ไม่กำลังบอกว่านมสวยจนอยากดูดเลยอ่ะเชน
ตายแล้ว
นมแบบว่านมกล่องนมกล่อง
ครับผม ตอนสุดท้ายครับก็ตอนทุกตอนเครียดมาแล้วตอนสุดท้ายคือมันเรามา relax ครับก็คือคำแช่งครับก็จะมีเนี่ยครับผมและพี่บ๊อบบี้แล้วก็มีพี่ยัดเฟเฟ่คนหนึ่งครับแล้วก็นำแสดงโดยพี่จอยและคุณหน่องธนาครับนี่ก็จะ relax หน่อยครับอันนี้จะทุกอย่างจะค่อนข้างเป็นความรักของหนุ่มสาวทั่วไป ที่เหมือนกับว่าฟังเสียงคนรอบข้างมากกว่าเสียงตัวเอง นะครับแล้วก็
จนมันเกิดหายนะ
เกิดหายใช่ครับ
เกิดมีการแช่งกันเกิดขึ้นเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ถูกต้องฮะ
แต่ใครแช่งเดี๋ยวไป
ต้องไปลุ้น
ใช่
ในแต่ละตอนมีจุดเชื่อมโยงอะไรกันไหม
มันไม่มีเลยฮะ มันไม่มีจุดเชื่อมโยงมันเป็นหนังที่เขาเรียกว่า anthology นะครับมันคือจบในตอนนะครับแล้วก็โยนไปสู่พอดีนอนน้อยขออภัยด้วยนะครับมันจะพูดผิดผิดถูกถูกบ้างนะฮะมันจะโยนไปสู่เรื่องต่อไปที่มันเกิดขึ้นในเนื้อความในบริบทของมันเองครับครับผม
แต่มันจะอยู่ในเส้นเรื่องของคำว่าแช่ง
มันจะอยู่ในเส้นเรื่องของความว่าแช่งครับมันจะมีการสาปแช่งมีการ นั่นแหละครับนะฮะมันก็คือนั่นแหละฮะอยู่ในมันอยู่ในบริบทของการแช่งเข้าใจนะฮะ
อยู่ใน
ครับเพราะว่าเราทุกคนฉลาดกันมากผมเชื่อว่าไม่ต้องอธิบายอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับโอเคครับ
ใช่ค่ะ
แต่ด้วยความที่มันเป็นเรื่องราวของแบบหนังผีอาถรรพ์อะไรเงี้ยอยากรู้ว่าแต่ละคนมีเหตุการณ์แบบโอ้โห unbelievable อะไรอย่างเงี้ย
ในการถ่าย
เหลือเชื่ออะไร
ในการถ่ายในสำหรับนักแสดงไม่ได้เจอใช่ไหมครับพี่จอยครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมขำ
พี่จอยเล่าสิ
ไม่เอาไม่เอาให้พี่จอยเล่าเลยอย่าให้กวางเล่าเรื่องที่พี่จอยเล่าให้กวางฟังที่พี่จอยได้ยินมาจากทีมงานเลยไม่เอา
ให้พี่จอยเล่า
ต่อมาก
ใช่เพราะฉะนั้นพี่จอย
พี่จอยเล่าเลยดีกว่า
ตัดที่เหลือออกมาแล้วพี่จอยเล่าเลยดีกว่า
เรื่องที่ยัดเฟ่เฟ่รองเท้าหายไม่อย่าเล่านะครับ
โอเคค่ะ
หาย
คนละเรื่อง
ค่ะก็ถ้าเป็นในส่วนของทีมงานค่ะนักแสดงเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอแต่ว่าทีมงานเนี่ยเขาจะต้องไปก่อนแล้วก็กลับทีหลัง ซึ่งในระหว่างที่เขาเก็บของเก็บไฟอันนี้คือในตอนที่ 3 นะคะที่เจอนะคะ ก็คือในระหว่างที่เก็บไฟเนี่ยบนตึกร้าง ซึ่งเป็นโรงงานยาเก่า แล้วก็ไม่มีไฟเป็นร้างหมดเลยนะคะเขาไปเซตใหม่หมดเลย ระหว่างที่เขาเก็บเนี่ยแล้วเขาต้องดูว่าของมันมีเหลืออะไรบ้างหรือเปล่าคนสุดท้ายที่เก็บก็คืออยู่ชั้น 4 แล้วก็เดินลงมาเรื่อยๆ คือสาดไฟลงมาเรื่อยๆ แล้วก็สุดท้ายก็เห็นตามภาพเป็นผู้หญิงใส่ชุดดำยืนอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ทีมงานนะ
ไม่ใช่ทีมงานไม่เหลือแล้วนักแสดงไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วเลยใช่ไหม
ทีมไฟเพราะว่าการถ่ายทำทุกเรื่องมันจะถ่ายยันเช้าตลอดนะครับใช่
แล้วก็ลากสายเกินลงมาอย่างรวดเร็ว
แล้วเขาเอามาเล่าให้พี่ฟังตอนไหนคะ
แล้วคือเขาไม่ได้เล่าตอนนั้นนะคะเขาก็เล่าหลังจากที่มันจะมีรวมความหลอนของทีมงาน
อ๋อ
เป็นคลิปเลยเป็นคลิปเลยใช่
มันเป็นช่วงเวลาที่ผีออกมาเดินเล่นป่ะช่วงตี 2ถึงตี 4
อะไรประมาณนั้นแหละฮะ
ออกมาเยี่ยมก่อนถ่าย
จริงๆเขามาอยู่แล้วเราอาจจะไม่เห็น
แต่ที่น่ากลัว
เราไม่รู้
จริงๆ
เราไม่รู้
น่ากลัวนะครับ เราว่ามนุษย์น่ากลัวกว่านะครับนะฮะ
ถูกต้อง
อย่างนี้ต้องทำบุญอะไรเลยไหมคะพี่
มันเกี่ยว
เจออะไรขนาดนี้
ก็ โดยปกติเนี่ยก่อนที่จะทำงานเนี่ยเราก็จะมีทีมเข้าไปไหว้ก่อนอยู่แล้วนะคะทุกครั้งค่ะก็เพื่อที่จะทำให้งานเนี่ยราบรื่นแล้วก็ไปได้ด้วยดี
ในนี้มีใครกลัวผีไหมคะ
ที่สุดมีไหม
ก็กลัว
เออมีใครกลัวมั่งอ่ะ
กลัว
ผมไม่กลัว
เล่นหนังผีมา
ไม่ได้กลัวขนาดนั้นแต่แค่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เฉยๆเราก็เลยไม่รู้ว่าอะไรยังไง
ผมเชื่อว่ามันต้องมีพลังงานอะไรมากกว่าที่เราเห็นอยู่แล้วแหละแต่เราแค่ไม่รู้ว่ามันมาในรูปแบบของผีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าผมเชื่อว่าพลังงานมันมีเกิดขึ้นอยู่แล้วใช่เพราะว่าเราส่งพลังงานเรารับพลังงานแต่เราไม่รู้ว่าไอ้ที่มันอยู่ระหว่างเรากับเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีอะไรมากกว่าที่เราเห็น
เข้าใจเข้าใจไม่รู้เหมือนกัน
แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือมนุษย์
มันต้องรอให้เราข้ามผ่านจุดนั้นไปก่อนรอให้ผมตายแล้วผมจะ
ได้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 เดี๋ยวผมจะรอ
แต่ว่าพูดถึงเรื่องแช่งเนาะแต่ละคนเชื่อการสาปแช่งกันไหมคะ
ผม ผมมันก็มีคนที่ผมไม่ชอบแล้วก็เกลียดมากๆนี่คือเราเป็นคนนะเราเป็นมนุษย์นะฮะไม่ได้โลกสวยนึกออกไหมครับ
แล้วพี่ก็แช่งเขา อืม อืม
มันก็จะมีบางคนนะที่ผมแบบรู้สึกว่าอยู่ไปแล้วโลกโลกจังเลย ก็จะมีอาการแบบนี้แหละ ก็คือสาปแช่งให้เขาไปข้ามมิตินี้ไปสู่มิติหน้านึกออกไหมฮะ
เออ อ่าฮะ
ก็มีครับก็มียอมรับว่ามีครับนะฮะแต่ว่า
โดเรมอนเข้ามา
อืม
คนเหล่านี้เป็นคนที่ไม่ดีจริง ๆ เป็นคนไม่น่ารักมากๆเลยสัญญาสัญญาไม่น่ารักมากๆเลยไม่ควรอยู่ด้วยกันนะฮะในมิติเดียวกันไม่ควรอยู่
เออ อืม
มันมีบ้างมีบ้าง
ก็เลยต้องแช่งเขาใช่ไหมคะอืม
ก็เลยจะก็ต้องมีแช่งแต่ก็เห็นเขามีลมหายใจอยู่ทุกวันนี้อยู่สบายมีความสุข
มีความสุขนะ
มีความสุขกับเรา
อืม
มีความสุขกว่าเราอีก
เออแล้วคนอื่นๆล่ะคะเชื่อไหมเอ่ยเรื่องการสาปแช่งว่าโอ้โหว่าพูดคำไม่ดีไปแล้วเขาต้องเป็นตามที่จะเราพูดแน่เลย
ก็ผมเชื่อว่าการที่คนคนหนึ่งแบบทำอะไรไปมันก็ต้องมีผ
อืม
ลกระทบจากสิ่งที่ตัวเองทำไปแหละ แต่แค่จะมาเร็วมาช้ามากกว่า
อืม
แล้วเราผมว่าการสาปแช่งก็เหมือนเป็นการกระตุ้น
ใช่ใช่
<laughs> เรื่องนั้นให้มันเกิดเร็วขึ้นมั้งฮะ
ผมว่าทุกคนนะ
<laughs> หรือความหวังว่าให้มันเกิดเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ป่ะ
ผมว่าทุกคนเคยแบบหลุดแช่งคนมาแหละ
ใช่
ต้อง
อืม
ตั้งแต่เด็ก
มีแหละ
ใช่
ยันโตผมว่าต้องมีสักครั้งถึงสองครั้งอะฮะ
ฮะ
เอา
อย่าง
อืม
แค่ขับรถอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหกำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดเลย
โอ้โห เอาจริงเหรอ
ขับรถ
ไม่ปาดหน้าเนี่ย
ปาดหน้ากวางกวางพูดว่าโอ้ย
เออ
ที่
รวยเลย
โอ้ยขอให้ไปดีนะ
ขอไปดีนะ
อ
เออื
ไม่รู้จะรีบไป
ม
เกียร์ค่ะเกียร์ค่ะ
ตายที่ไหนหรือเปล่านะ
เออ
อืม
อะไรอย่างงี้
ใช่
นะ
มี
นี่ก็ถือว่าเป็นการสาปแช่งนะฮะถ้าถามผมนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
อืม
เราคือก็อย่างที่พี่เดฟพูดแหละบางคนมันก็น่าแช่งอยู่หรอก
หน้า
ครับครับ
ใช่
บางคนก็น่าสาปแช่งอยู่หรอกนะ
อืม
อย่างที่มีในช่วงนี้ก็มีออกข่าวมาเยอะนะครับ
จริงๆ
พวกที่ ฆาตกรฆาตกรรมฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าลูกตัวเอง
อืม
ยิงคนในบ้านตายไอ้ผมว่าอย่างเงี้ยควรจะโดนแช่งนะไม่ควรจะอยู่
อืม
มีเยอะมาก
ร่วมโลกกับเรานึกออกไหมฮะ
ไปอยู่อีกมิติหนึ่ง
อยู่ในควรจะไปอยู่มิติหนึ่งฮะมิติ
ครับผม
อืม
ที่คนเขาตายแล้วไปอยู่ด้วยไปอยู่ด้วยกันนึกออกไหม
อื ม
เอาไม่ออกไปดูดีกว่า
ฮะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วสิ่งที่พี่เดฟพูดถูกแล้ว
ครับ
คนชั่วไม่ควรอยู่ร่วมโลกกับเราฮะบอกแล้วฮะ
เออนะอืม
เอาเวลาจะหมดแล้วถามนิดนึงค่ะว่าคิดว่าคนดูจะได้อะไรจาก
อืม
ใช่ครับ
คนดูจะได้ความบันเทิง
เออ
นะครับ ใครที่ชอบหนังแนวสยองขวัญเขย่าวขวัญนะครับนั่นคือ horror แล้วก็ thriller นะครับ
อืม
ครับ
จะได้รับความสนุกนะฮะมีการเล่าเรื่องที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านมากเท่าไหร่นะไม่ใช่มีเส้นเรื่องที่แบบว่า
อืม
blah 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 พัง blah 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 พัง blah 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 พังมันจะมีปมที่มันต้องแก้มันมี
อืม
ปริศนา มันมีอะไรที่เรามันต้องแก้นะครับแล้วก็จะมีการเฉลยมันคือมันมีการเขาเรียกว่าหัก
ครับ
เล่าเรื่องแล้ว
มันการหักมุมแล้วก็จะมีการเล่าเรื่องโดยที่ไม่ต้องมางงว่า
อืม
อ้าวแล้ว
ยังไง
เพราะ
มาอธิบายค่อนข้างชัดเจน
เคลียร์
มันจะเคลียร์ดูแล้วจะเคลียร์ครับ
ดูแล้วเคลียร์
ใช่ค่ะ
สามตอนเคลียร์ทุกสาม
อืม
สาม
ตอน
อืม
ตอนเคลียร์มากๆทุก3ตอนเลยครับ
ค่ะ
อืมแต่เหมือนจะเห็นมีเรื่องของกฎแห่งกรรมน่าจะชัดด้วยนะในเรื่องของ
จริงๆแล้ว
แช่ง
ครับ
ผมว่ามันไอ้เรื่องนี้มันก็คือผลลัพธ์จากสิ่งที่ตัวเองทำเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมาการสาปแช่งมันจะมาจากแต่ละไม่เหมือนกันอย่างเช่นบางคนควรอย่างที่พูดกันนะ
อืม อืม
อ่า
อย่างบางตอนก็จะเล่าชัดเจนเลยว่า
ควร
ควรครับผมอย่างที่พูดกัน
เออ
มันก็บางในเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีอยู่อย่างตอนของพี่เดฟก็คือแบบอาจจะอธิบายให้ชัดเจนเลยว่าใครควรที่จะโดนไม่ควรจะโดนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เข้าไปดูแล้วนอกจากจะได้ความบันเทิงเนี่ย
อืม อืม
ก็ได้ วิธีคิดและข้อคิดกลับไปที่บ้านด้วยบางทีเราออกมาแล้วเราก็ไม่ควรที่จะพูดอย่างนี้เลยนะหรือเราไม่ควรทำตัวแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับก็พรุ่งนี้ฮะ
อ่า อืม
16 มกราคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมภาพยนตร์เรื่องแช่งนะครับผมฝากด้วยนะครับไปดูกันเยอะๆนะครับผม
อ่า อืม อืมเรียบร้อยจบบริบูรณ์ที่ชิน
เรียบร้อย
เป็นไง
เลยนะ
ผมรู้อยู่แล้วผมดูพี่เขาอย่างนี้แล้ว
เออพี่เขาหมุนติ้วแล้วใช่ไหมคะ
ใช่หมุนติ้วแล้วบินแล้วเฮลิคอปเตอร์
อ่า
เฮลิคอปเตอร์
แล้ว
อ่า
ปุ๊บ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 
เห็นไหมครับ
ครับ
โอเคครับไป
ก็สุดท้ายนะคะก็อย่าลืมไปดูเพราะหนังเรื่องนี้บอกเลยว่าแต่ละคนเป็นนักแสดงมากฝีมือ
เต็มที่มากครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆไปดูกันแล้วก็จะได้อะไรกลับไปแน่นอน
ครับ
ขอบคุณที่ชมนะครับผม
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะ อ่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลา
ครับครับ
หมดเวลาแล้ว
แล้ว
เย้เอ้ยไม่ใช่
เราต้องไปก่อนกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ยังมีข่าวแซ่บๆมาฝากแฟนๆเหมือนเดิมนะคะลาไปเลยสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกับรายการสดหมดเปลือก